สวัสดีครับ นี่เป็น EP ที่2นะครับของครัวสัญจร โดยคลิปนี้จะเป็นเมนูอาหารจีนนะครับ ชื่อหน่ำเลียบผัดหมูสับ โดยเมนูนี้วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกหน่ำเลียบแช่เค็มนะครับ ซึ่งตามภัตตาคารอาหารจีนอาจจะมีเมนูหน่ำเลียบผัดหมูสับหรือข้าวผัดลูกหน่ำเลียบนะครับ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหมูบดนะครับ1ขีด ต่อหน่ำเลียบ4ลูก โดยคลิปนี้ผมใช้หมูบดติดมันนะครับ ผสมเนื้อสัตว์นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ทานมันเท่าไหร่ จากนั้นเราก็นำหมูสับที่เตรียมไว้แกะ ลูกหน่ำเลียบเอาแต่เนื้อนะครับ ทิ้งเม็ดข้างในออกจะแข็งๆนะครับ แล้วก็สับลูกหน่ำเลียบ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกับหมูสับ ครับ โดยพยายามที่จะสับแล้วก็บดตามภาพเลยนะครับ เมื่อหมูสับ กับหน่ำเลียบละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เราก็เตรียมกระเทียม 3-4 กลีบ มาบุบ แล้วก็สับนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ กระเทียมมันได้ออกกลิ่น ผสมกับหมูสับให้เป็นเนื้อเดียวนะครับ เพื่อความหอม ครับจากนั้นเราก็ ตั้งไฟเลยนะครับ โดยการตั้งไฟผัดหน่ำเลียบเนี่ยเราใช้ไฟแรงไม่ได้ครับ เริ่มต้นการผัดเราควรที่จะเปิดไฟเบาๆ เพราะว่าเราต้องการรวนหมู ไม่ให้มันติดกระทะ โดยขั้นตอนแรกก็คือต้องใส่น้ำมันงานะครับ น้ำมันงาไปนิดนึงประมาณสัก2ช้อนชานะครับ น้ำมันงาเพื่อความหอม แล้วก็ให้รสชาติชูรสของหน่ำเลียบให้มีความหวานนิดๆ ผสมเค็มหน่อยๆนะครับ เติมแล้วก็เติมรสด้วยชูรสนิดนึง ไอชูรสเนี่ยใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตามความชอบแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนิดหน่อย พริกไทยป่น แล้วก็ คลุกเคล้า หน่ำเลียบกับเครื่องปรุงที่ผสมเข้าไปครับ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็เริ่มเร่งไฟนะครับ เพื่อให้หน่ำเลียบ มันมีความแห้งนะครับ ถ้าให้มันเปียกแบบแฉะๆเนี่ย รสชาติมันจะไม่เหมือนต้นตำรับนะครับ ครับ จากนั้นเราก็เตรียมจัดจานไว้นะครับ จัดจานโดยใช้ผักเล็กคาโรหรือไม่ก็ผักกาดหอมก็ได้นะครับ จัดหัวจานนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม แล้วก็เพิ่มมูลค่าในการตลาดด้วยนะครับ มูลค่าที่ว่า จากที่เราต้องขายจานละ50บาท60บาท แล้วถ้าเราใส่ผักจานแล้วก็เพิ่มมูลค่าเป็น100บาทได้นะครับ ครับ เมื่อเราผัดใส่จานนะครับ พยายามชิมรสด้วยนะครับ เพราะว่าหน่ำเลียบรสชาติจริงๆเนี่ยมันจะมีความ หวานของน้ำมันงานิดนึง แล้วก็มีความเค็ม เค็มมันๆนะครับ คือเหมาะสมที่จะนำไปทานกับข้าวต้มร้อนๆหรือไม่ก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับ เป็นอาหารที่เป็นยอดนิยมมาก กับที่ทำงานผมนะครับ ร้านผักบุ้งเจ๊จอนเนี่ยลูกค้าจะสั่งเยอะมาก คือวันหนึ่งเนี่ยขายไม่ต่ำกว่า 100 จานนะครับ โดยที่ร้านนี่จะขายจานประมาณละ 80 บาทถึง 100 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับ ที่ผักบุ้งเจ๊จอนสุราษฎร์ธานี แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ เจเต้เฉาก๊วยโบราณ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พ่อลูกอ่อนหัดทำคลิป